ยอมยอม อะไรเสร็จยัง
เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นกับคุณบอย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
พี่ที่ดูทางขวาโตเอ็มทีค่ะ
มาเร็ววัยรุ่น
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ในลิฟต์เอ้ย หาเรื่องเหรอ
ชักเป้าไหม โมโหฉัน
ถ้าเราไม่ผ่านเราจะกระทืบมันปัน
อันปันแม่งบอกว่ากูไปทำพาสปอร์ตแล้วหนีออกนอกประเทศก่อนดีกว่า
อยากผ่านด่าน50ได้ก็พอแล้ว
โอ้โอเคโอ้ยด่านภาษีโคตรง่ายเลย
อาหารเรื่องของมึง
แตวแตวแตวแต่แตวแตวแตวแต่แตวเร็ว
เร็ว
โอ้โหแมปก็ยัง
ไอ้คิว
speedrun อะ
ไอคิวเป็นคนเปิดประตูนะพี่เพราะพี่คือเจ้านายมึง
speedrun เอาไอ้นี่
ดูมึงไม่ต้อง
โลภอ่ะโลภอ่ะ
โลกน้ำคุยนะครับ
ไอ้เหี้ยกูกลัวมากเลยตอนนี้กูมือสั่นเลย
น่ากลัวยังไงวะกูรู้สึกว่าเกมนี้มันกากมากมึงอยากเล่น The Mimic ไหมล่ะ
โอ้พี่เล่นหนู stage 2แล้วนะ
เหรอ
ก็จะผ่านได้
เป็นไงกลัวจะขี้แตกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่รหัสนี้นะรหัส ก่อนที่จะไม่ใช่รหัสไซตามะราเมงไม่เพื่อน
อือฮะ อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่ที่รู้คือ The Mimic กลัวจนขี้แตก
พี่เคย ผ่าน stage 2อ๋อเพื่อนพี่มันข้ามไป
แล้ว
stage 2ไปเลยเพื่อนพี่มันปลดล็อกได้แล้ว
ไฟกระพริบหยอก
ไฟกระพริบ
ไม่
โอ้ยมึงคิดว่ากูโง่เหรอ
อันนี้ไม่
ผมเคยเจออัมบิชด้วยนะประเด็น
อะ
รอกูด้วย
ไม่เดี๋ยวมึงก็โดนกีดเตะมา
เฮ้ยดูแกลองหยุดจากพวกกูเลยพวกกูเดิน่ผ่าน
พวกนี้ ไม เดี๋ยวดูมันจะโดนรัดเล่น
เฮ้ยมันจะได้ปลดล็อก achievement ไง
ไม่เดี๋ยวมันจะโดนรัดฆ่าด้วยไง มาเร็ว
เดี๋ยวตามมา
ห้องมืดครับ
ห้องมืด
แต่เพิ่งคิวตามหัวสว่างไปก่อน
พบกับห้องมืด
ปฏิดัสโอเย อีคิวช่วยกูด้วยกูจะยอม
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย ใครโดน
โอเคกูรอด
อีคิวโดนเหรอ
เอออีคิวกูยอม
ทำไมโดนวะตอนนั้นที่เราผ่านห้องมืดมาแล้วอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
กูยอมโดนเยสตูดเลยนะเนี่ย
ไฟดับไฟดับ
ไฟกระพริบโว้ย
พี่ชอบเรื่องไฟดับเรื่องของกูไอ้สัตว์หาตู้หาตู้ หาตู้เอ้ยเฮียดูแม่งเล่นไปละ
ไม่เว้ยผมจะรอให้เสียงมันมาเข้าใกล้ๆเว้ยค่อยเข้าตู้ เพราะว่ามัน
กูไม่กล้าออกจากตู้
ถ้ามึงไม่ออกจากตู้มึงจะโดนเตะออกมา
อ่ะดูตามกูมา
กูออกไม่ได้
ดู หันมาไอ้สัตว์
เดินกดเดิน เยี่ยม เฮ้ยนั่งยืนรอพวกมันดีกว่า
เอานี่ไงนี่ไง
โอ้ยแย่โอ้ยแย่
เอาเดินตามกูมา
ถ้ามึงทำให้กูตายพวกกูจะกระทืบมึง
หันมาหันมา
อยู่ไหน
หันมาหันมาข้างหลัง
โอ้ยแย่
ตามกูมา
โอ้ยแย่โอ้ยแย่ โอ้ยแย่โอ้ยแย่โอ้ยแย่
เอาไปหนึ่งไปหนึ่งเข้าผิด
เฮ้ยมาเร็ว
เร็วออกมาตามดูตามมา
เฮ้ยกูรอจนเบื่อแล้วเนี่ย
อ้ายรอกูด้วย
ป่าดี
เฮ้ยช่วยกันหากุญแจหน่อยดิ โอ้ยค้างอีก
โอ้ต้นเงียบดิ
ถ้าปันทำให้พวกเราตายกันทั้งทีมพวกเราจะกระทืบ
ดูครับดูครับดูยังผม เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เวที
หากุญแจโว้ย
อีคิว
หากุญแจ
กูยอมคน กูจะท้องเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกุญแจกับพี่
ถ้าพวกมึงทำให้กูตาย เอ้ยพอ
อันปัน
ถ้าอันปันทำให้พวกเราตายพวกเราจะกระทืบอันปัน
เร็ว
เฮ้ยไอ้ดูดูออกมา ออกมา
ดูมึงตามนะเออไม่หันมาโอ้ย
ไอ้
มึงเดินมาตรงนี้
ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วพี่น็อตไขดิ
โอ้ย
นี่ใช่ประตูที่16เองนะ
เออเฮียก็โอ้
โอ้ยท่านปันทำให้พวกเราตายพวกเราจะกระทืบปัน
ย
ไม่สิลุมประชาทัน
อะไรอีคิวนำทางอีคิวนำทาง
เดินแค่ตรงไปเอง
เฮ้ย พี่โดนช่วยด้วย พี่โดนกีส ไม่พี่โดนอีกตัวไอ้นั่น
ไม่มันยังไม่มีเสียง
พี่เมื่อกี้พี่โดน
อ๋อ
ระวังดูโดน
เร็ววัยรุ่น
วัยรุ่นอีคิวคุณเป็นอาจารย์ผมผมไม่อยากโดนเซ็ตหยอ
เออชีวิตกู
เฮ้ตังค์พี่ไม่มี2,000แล้ว
เชียร์ทุกคนแอบตู้แอบตู้แอบตู้
ไฟดับไฟ หาตู้หาตู้
ผมจะโดนเซ็ตหยอ
โอเคจบไปไปกัน
ออกมา ดูออกมา
โกจัดเลยสวีเอ้ยจะเดินย้อนกลับทำไม
อะไรเอ้ยดู
ตามมาตามมา
เฮ้ย
ตามมาตามมาตามมาดิ
กูไม่อยากโดนเซ็ตหยอกูจะตามมึงด้วย กูไม่อยากโดนเซ็ต
ไปได้เวลาวิ่งหนีละ
อุ้ย ไม่มันยังไม่ถึง
เออผมรู้ผมแค่หลอกเฉยๆดูเร็วต้องเตรียมวิ่งหนี
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแต่เขาวิ่งไม่เร็วอ่ะ
มันคือขนก็เลย เฮ้ยไฟแช็กต้องเป็นของกูไฟแช็ก
ไฟแช็กของกูไฟแช็กของกู
ไฟแช็กของกูไฟแช็ก
ของกูไม่ใช่ของ
ไฟแช็กของกู
ของกู
กูไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกู
ความเร็วของพระเจ้า
โอ๊ยไม่ได้กูไม่ได้
ไอ้กากเอ้ย
professional สลัมบัมมี
อีคิวกูขอเถอะเหี้ย
ไม่มึงเป็นกาก
เดี๋ยวดูตามมา
เร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เร็ว
อีเหี้ยไฟเช็คกันไอ้เหี้ยดู
เร็ว
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย อะไรไหมอีคิวรู้ไหม
เอาช่วยกูด้วยกูออกไม่ได้กูจะโดนเซ็ตหยอแน่นอนไอ้เหี้ย
โอ้ยก้มเป็นไหมวัยรุ่น
กูกลัวมากเลย ผมอีก
ตามมา
อยู่นี่
นี่มานี่
แล้วก็
เออ
เฮ้ยเหี้ยเห็นดูเดินย่อดู
เร็วไปไปเถอะ
พี่น็อตออกหน่อยกูจะโดนเซ็ต
ผมขี้เกียจแล้ว
อะไร
หยอจะเอารองเท้า
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปประตูต่อไปอย่าเพิ่ง
ทำไม
ไอ้ปั๊มเราขอไอ้นั่นพี่ขอเราขอตั้งหลักก่อนอย่าเพิ่งเปิด
อ๋ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มึงดูกูก่อนโอ้
ไปพวกเรา
โอ้ยเหี้ย
สายย่อ ไอห้องมืด
วิ่ง
เดินตรงไปเลยพี่ไม่ต้องเปิดไฟเพราะว่าไฟมันเปลือง
ไฟกระพริบพี่ขอตัวนี้
เฮ้ยผมยืนรออยู่
เอ้ยเฮียดูแม่งทันเฉย
ถ้าเจออัมบิชล่ะพี่จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เลย
พี่คิดว่าใครจะตายก่อน
พี่ว่าน่าจะเป็นพี่นะ
ผมคิดว่าดู
เฮ้ยเราเอ้ย
เออใช่
จะเปิดไฟทำไม
รอก่อนรอกันก่อน รอก่อนรอกูก่อน
จะเปิดไฟเพื่อ ผมคิดว่ามันเปลือง
กูไม่
หรือว่าพี่กลัวความมืด
มึงก็รู้อยู่แล้วกูกลัวอะไร
อ๋อโอเคครับ
กลัวเสียงกระดูก
กูกลัวความมืด
ส่วนกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
กูกลัวความมืด
กูกลัวแม่ทิ้ง
กูกลัวความสูงด้วยหยอกหยอกหยอกความสูง
โอ้ยใครๆก็กลัวความสูง เอ้ยผมได้ เอ้ยดูเอาไฟแช็ก
เอามาเอามาเอามา
ไม่มันจะอยู่ตรงตู้ เอ้ยดูตามมา
ไม่พี่หยิบไปแล้ว
เอา
เออช่างมัน
ไม่เนี่ยดู
ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ย มาหยิบดิ
ไหน
ดูอย่าเพิ่งไปไปหาบาร์บีคิวตามมา
ภาพสวยเกินไป
น่ะ นั่น
เนี่ยเอาเร็วกด เออจบ
เร็วตามมา
อย่าเพิ่งอย่า
ให้คิวนำหน้าให้คิวนำหน้า
ไอพวกผีนี่มันกากจริงๆเลยโดยเฉพาะไอฟิกเกอร์
อย่าไปดูถูกมันนะ
แล้วไงอ่ะผมว่า
ไอ้ผีหัวลิง
มึงชนะทุกด่านแล้ว
เออผมชนะหนึ่งครั้งเลยนะตั้งหนึ่งครั้งอ่ะโดยที่คนอื่นเขาชนะเป็นล้านไปแล้วอ่ะ
เขาขอได้ สักคำ ไอคิว
พี่ขอด่าออโต้สักคำหนึ่งดิ
อะไร
ไม้เขาขอได้ไอคิวนะ
อะไร
ไอผีหัวลิง
เดี๋ยวดู
โอ้ย
คุณต้องกดปิดไฟไหม
ไม่ต้อง
โอ้ย เดี๋ยวแบตก็หมดหรอก โอเคเตรียมตัววิ่ง
วิ่ง
ไม่ใช่ตอนนี้เองไปเฮ้ยขอบคุณมากลูกตาบิวไซเฟอร์
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมหาของฟรี
เฮ้ยกูกลัวกูต้องตายคนแรกแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยใครโดนอ๋อกูโดน
เฮ้ยเชี่ย
กูก็โดน
เอ้ย
เอาเกดดูแม่ง
เอาแต่ผมโชคดีว่ะผมไม่โดน
ไม่ดูโดนเกดดูหันไหม
ไฟกระพริบแต่มีลูกตาไม่ต้องกลัว
แป๊บนึง ดูหันไม่ดูหันไม่ทัน
เออเยี่ยม
ดู
เอาล่ะทุกคนเตรียมตัว
ไอ้เหี้ยได้เวลาวิ่งแล้ว
เป็นนักวิ่งผมจะ
เดี๋ยวมึงต้องก้มนะเว้ย
ไม่อย่าเพิ่งกดก้มอย่าเพิ่งกดก้มไอ้โง่
อย่าเพิ่งกดก้ม
ทีโพสเมื่อกี้ผมหันหลังก็เจอทีโพส
ไอ้เหี้ยกูต้องกดเรียกกูต้องเช็คคิวตรงเลย
แนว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 อาร์เบซีดกากาแกลเอล
กูวิ่งก่อนตอนนี้ กูวิ่งก่อนตอนนี้
อีคิวประตูไหนอีคิวประตูไหน
เอลเอ ล เอลประตูที่ไม่มีอะไรล็อกประตูที่มีสีฟ้านั่นแหละ
ไม่หมายถึงประตูตรงไหนตรงไหนไปได้ตรงไหนไปไม่ได้อ่ะ
ตรงที่ไปได้มันจะมีสีฟ้าพี่
รู้อยู่ เดี๋ยวกูกำลังถามว่าทางไหนแบบทางซ้ายหรือทางขวาไอ้เหี้ยนี่มันก็ตอบว่าประตูสีฟ้าไอ้เหี้ย
อ้าวช่วยด้วย อ้าวกูโดนกูตาย
เอากูว่าแล้วมึงต้องตายเพราะไอ้ตัวนี้แหละเร็วพี่ เฮ้ยไอ้กากเลย พี่
ไอ้เหี้ยไอ้คิวแม่งก็อธิบายแปลกเนี่ยกูถามว่าประตูไหนเป็นประตูสีฟ้าคิวก็บอกว่าประตูนั้นแหละสีฟ้าประตูทางไป
ไม่อันนี้ผมงงไงเพราะว่าอ๋อผมจำได้แล้วมันจะมีทางเติมแบตเตอรี่ให้ไฟฉายซะหน่อย เขาบอกว่าถ้าเราใช้ไฟฉายอ่ะจนน้อยกว่าครึ่งอ่ะจนพลังงานน้อยกว่าครึ่งอ่ะ มันจะยังไงนะ
เป็นควาย
โอ้
กุญแจเจอยัง
ยังไม่เจอพี่เจอแล้วใช่ไหม
ไอ้งู
เอาไอ้นี่
พี่ยังไม่เจอ
ไอ้เหี้ยกูอร่อยเลยอ่ะ เหมือนเขาอ่ะ
อันนี้เจอละ
ไม่เป็นปีศาจเลย
เออขอบคุณมากวัยรุ่น
ดูก็ดูไปนะไอ้เหี้ยโง่
เท็ดดีวัยรุ่นเท็ดดี
ดูขอโทษ
อีคิว มึงแกวิ่งไม่ทันบอส
มันไม่ใช่บอส
อย่าเสียง
มันไม่ใช่บอสด้วยซ้ำไอตัวนั้นมันกาก
แม่ มอนโอ้ยเชี่ยกูโดน
อย่าเสียง
ไม่โดนไม่มีเสียง
พี่โดนมันมีเสียงยิส
ไปกระพริบไปกระพริบ
เออแต่มันไม่มีตัวแต่ไฟมันไม่ได้ดับไงมันทำมาหลอกเล่นเฉยๆผมก็เคยโดนแบบเนี้ย
นี่คิวรู้จนชำนาญอ่ะ
เรามันเปิดประตูอะ
โอ้ย
แป๊บนึงเช็คแบตก่อนแบตเหลือ16
เออแล้วไง
จบด่าน15ไม่จบด่าน50ก็พอละแป๊บนึงถ้าจบด่าน50รอพี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน
ทำไม
กูจะไปเอาที่ชาร์จแบต
อ๋อทำไมไม่เจอ โอ้ย
อันปันกูเจอสายชาร์จแบตกูแล้วที่บ้าน
เอ้าไม่เจอแล้วเราจะไปยังไงกันครับ เอ๊ะหรือพวกเราโง่กันแน่ มันต้องมีทางดิไม่งั้นมันจะไม่สร้างไหมนี่ไง นี่เราโง่ใช่ไหมเนี่ย
เฮียโง่
โอ้ จะด่ากู
กูบอกแล้วดึงคันโยก
เอ้ยภาพเดียวกัน ก็หาคันโยกไง
อีคิวพี่จะไปรออยู่หน้าประตูนะเว้ย
เฮ้ยจะเปิดเพื่อ
กูเปิดเอ้ามันไม่ใช่ทางตรงอีคิว
เฮ้ยเชี่ย โอ้ยโดนกัดอีก
ไว้มึงโง่
อ้าว แป๊บนึงโอ้ไม่มีของเลยไป
พี่ขอย่อก่อน
สายย่อผมก็เหมือนกัน
สายยอ
Welcome to นรกไอ้พวกโง่
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นมันทีโค้แม่งถอยหลังเข้าไปตรงนั้นนะเออ
เหรอ
วิ่ง
พี่เห็นแน่แผะพี่
วิ่งหาพ่อสิวิ่งก็ตายสิครับรออะไร
อีคิวนำหน้าอีคิวนำหน้า
ถ้าผมตามพี่พี่ตายแน่ ถ้าพี่ตามผมพี่รอดโอ้ยไม่มีของเลย
อีคิวพี่ขอปลดล็อกชีวิตให้ได้
อาชีพไม่ได้
5 ด่าน50
อ๋อ อ่ะนี่ไง ตามกูมาเลยเอ้ยอย่าแอบตู้
มันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
แม่งจะไปก็ไปโง่ๆแบบนี้เลยอะ
ใคร
พี่เก๋อ
ไอคิวมึงแอบอะไร
เชี่ยมาแล้วมาแล้ว อีคิวกูจะตาย
เอาเชี่ยกูเหรอ
มึงต้องวิ่งแล้วแหละเนาะ
ไม่มันหูดี
ถ้าวิ่งมันจะมีเสียง
แล้วอีกอย่างมันวิ่งเร็วด้วยนะ
เออมันวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วกว่าไอ้เหี้ยนั่นดิ
วิ่งเร็วกว่านักที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พี่ซ่อนในตู้ก็ได้นะแต่พี่ต้องเล่นมินิเกมนะ
ขอเล่นในมินิเกม
มันไม่มีตายใช่ไหม
แต่ถ้าพี่เล่นไม่ผ่าน พี่เล่นไม่ผ่านพี่ก็ตายนะ
อีคิวมันมาแล้วมันมาแล้ว อีคิวพี่กลัว
กูก็กลัวเหมือนกันขนาดกูเป็นคนดู
เฮ้ยไอ้มีกากเฮ้ย
พี่ไม่เคยผ่านด่าน50แล้วแม่งมีความมืดด้วยไงอีคิวมึงหารหัสให้กูที
เออมึงหลบก็ได้มึงหลบก่อนถ้าเจอหนังสือที่แบบมันมีสีต่างจากอันอื่นอ๋อ
รู้แล้วรู้แล้วพี่รู้พี่เคยเล่นโซโล่อยู่ เคยเกือบผ่านแล้วเคยกำลังไขประตูได้แล้วแกแม่งผีแล้วแม่งหันไปเจอมาแล้วมันก็จำสแกนไปเลย
ฮะ อ๋อผมก็เคยโดนนะตรง
พี่ตอนนั้นอ่ะพี่เผลอไปใส่เลข7เว้ยแต่รหัสมันคือเลข8เลขตัวท้ายอ่ะ
เหรอ
เออแล้ว
อ้าวแล้วพี่รู้ได้ไง
เอ้า
เลขตัวท้าย
พี่เหนือแปลให้พี่กูเนี่ยคือพี่หาครบแล้วแล้วก็ให้พี่เหนือพิมพ์ส่งตรงเนี้ยในแชทคุย
อ๋อเอ้ยแถวนี้มีหนังสือพี่เลย
แล้ว กูกำลังจะใส่เว้ยแล้วกูก็ใส่ผิด
พี่เก๋อครับ เอ้ยผมลืมเอานะเอ้ยกระดาษนั่นน่ะกระดาษ
เอ้ยกูไปเอาไม่เอา
ไม่
พี่ขอเราอยู่ตรงนี้สิ
Figure สามารถเดินทะลุโซฟาได้
ฮะอ๋อ
จ้าผมเคยเห็นเดินทะลุโซฟา
ตัวนั้นคือไอ้น็อตแม่งจะขับ
Figure มันจะไม่มาตรงกุญแจนะแต่บาง
พี่น็อตเปิดให้หน่อยมึงไม่ช่วยอะไรคิวอะ มันมาแล้วไอ้น็อตมันมาแล้ว กูดูมุมมัดไอ้สัส
Incoming หาได้สี่รหัสแล้วโอเค โอ้ยต้องหลบอีกแม่งเลย
ดูมุมมัด
On break
ถ้ามันเดินผ่านมึงจะตายไหม
ตาย ไม่ถ้าเดินผ่านยังไม่เดินชนก็ไม่ตาย
แต่ถ้าเราอยู่ใกล้มันมากเกินไปมันก็จะรู้
เพราะมันได้ยินเสียงหายใจ
เหรอ
ไม่ใช่
เอ้าก็เราเสียงหายใจ
เย้
นี่คือกูขอปลดล็อกด่าน50ก็พอแล้วอีอยากได้ชิ้นนี้อยากได้มันมากเลย
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งเดินเหมือนจะเซ็ตหยอคนเนี่ย
นั่นไงนั่นอยู่นั่น
ฉันจะถุยตูดแก
คิวคิว
ถุยตูดรัวๆดักดัก
กูต้องรอดเว้ย
ป๊าป๊าแป๊ะแป๊ะ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อือฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเสมือนเดี๋ยวเราไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะ
เดี๋ยวนะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้เช็คดาวเช็ควงกลมกาก
สี่เหลี่ยมห้าห้า
สามเหลี่ยมกาก ผมรู้
ห้าห้า
ผมแปลเป็นพี่ ไม่งั้นผมไม่ผ่านหรอกโซโล่อะ
ไอ้เหี้ยกูไม่
มันมาแล้วไอ้น็อต
ไหนอ่ะ
กูว่ามึงไม่รอด
รอด
เฮ้ย
อย่าพูดนั้นดิเหี้ยกูอยากปลดล็อกชิเมนต์ด่าน50เอ๊ะ
แต่พี่ต้องแต่ถ้าตอนที่ผมไปไขรหัสพี่ต้องไปตรงประตูกับผมด้วยนะเพราะว่ามันจะแคมป์ที่หน้าประตู เข้าใจไหมเพื่อนผมเคยโดนมาแล้ว
ยังไงอ่ะ
คือมันจะแคมป์ที่หน้าประตูถ้าเราเปิดประตูได้แล้วอะ
มึงทำอะไรอยู่อีกคือ
ทำอะไรก็ได้
ที่ไม่ได้ขอตังค์ใคร
โอ้ยนี่ เยี่ยม
พี่ตายแล้วเหรอ
ยัง ไปดูตายแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้มันเดินผ่านไปเลย ไอสัตว์แล้วว่าลงอะไรอยู่หลังกูเนี่ย
อะไร โอเค อืม อืม เอ็นกะแมง
เอ้ยอีคิวกูอยากให้มึงเล่นที่เลนอ่ะมึงลอง
ไอ้เหี้ยคิวมึงยืนทำไม
ยืนดูลาดราวไงมัน
ยืนเฉยๆได้ใช่ไหม
แต่มึงอย่ายืนนานก็พอ
ลองยืนเดินแล้วก็นั่งดูดิ
เชี่ย
แต่มันไม่อร่อยมาก
อ้าวมันเจอพี่แล้วมันเจอได้ไงอ่ะ
พี่เข้าใกล้มันมากเกินไป
มึงตาย
เออพี่ตายเลยอ่ะ
เฮ้ยผมต้องเล่นคนเดียวใช่ไหม
เออเห็นไหมคิว
มึงยืนเหรอ
ไม่พี่ได้ยืน
เอาล่ะได้เวลาตายแล้วไอ้พวกโง่เฮ้ยมึงตามมึงมานี่ดิ
จะบอก เจ๊คิวมันยืนไหมแล้ว
ไว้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 เด็ด
อย่าเพิ่งเริ่มใหม่ก่อน
แป๊บกูขอยืมสายชาร์จแบต
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเรียกคนอื่นมาเล่นด้วยเลย
แม่
ไม่มี
ดู
กูจะเล่นคอมมิ่งไอ้เหี้ย ถ้ามึงไม่
ผมจะเรียกคนอื่นมาเล่นด้วยพี่
กูเลี้ยงมันตั้งแต่1 ขวบจนมันถึง4 ปีแล้ว
โอ้ โอเค ไม่มีใครดูเลย
โอ้โห
แล้วไงวะ มันต้นเล่นได้ไหม เดี๋ยว เฮ้ยมันอีกหนึ่งคนเลยนะต้น เฮ้ย เล่นเกมอื่นรอดีกว่าเว้ย แต่ไม่ได้ดีกว่า
กูลองใช้นิ้วโป้ง
ดูดิเราได้หรือยังอันนี้
ได้เลย
นัวก็ได้แล้ว
ได้เลย
เนี่ยครับ
อาร์คิเมนต์
หนีออกจากแบ็กรูมเอ้ยดอ เป็นอะไร
เนี่ยสปอนเซอร์
แนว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 
ดูรูปภาพคุณบอกว่าคุณลบสถานที่อะไรบ้าง
เฮ้ยอันปันเข้ารูบอกให้หน่อยเข้ารูบอกให้พี่เขาหน่อย
ไม่รู้ละฮะ
อ้าว ตือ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 
กินไหมเนี่ย
เติงเติงตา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 ตือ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  เปียวเปียว เร็วดูดูเข้าโอ้แมว
เอาไอ้นั่นมา
แมวแมว คุณต้น เล่นดอไหม โอ้ให้ถ้างั้นให้ปันเล่น
เอาอะไรมา น้ำโค้ก
ปิดทำไมอ่ะ
ไม่ได้ปิด นี่มันน้ำโค้กจริงไหมนะ
จริง
รู้สึกปลอมมาก
เหมือนน้ำเชื่อม
ไอ้กูตกน้ำ
เร็วๆดูเขาโรบอกเขาซื้อเอามา
ทำไมไม่
กดจอยตามเราเลย
ไม่ได้
ไม่ใช่เนี่ยใครเนี่ยคนกลางจอยตามคนกลาง เอาล่ะเล่น again นะ
เล่น again กูจะขี้แตก
ไอเกมนี่คืออะไรอ่ะ
เล่นอีกครั้ง
อ่ะแล้วจะมีแฟนคลับมาไหม
เล่นแทนกูหน่อย
ไม่คงไม่เห็นมีใครดูสักคนเลย
กูเล่นแทนกูหน่อย เอาไป
เอาผมยังไม่ได้บั๊กผมยังไม่ได้achievement glitch เลยนะแต่ผมไม่สนหรอก
เร็วๆมาเกม43.exe
เอ้าอันให้ปันเล่นแทนเหรอ
ไอ้ดูมันกลัว
อ๋อโอเคโอเค
ตามมาตามมาครับ
กูก็กลัว
เอาเร็วมาวัยรุ่นอ้าวไม่มีใครมาเลยเหรอ
กูไม่เข้าเว้ย
เอาไอ้นี่
เออเล่นตอนเย็นไปเตะบอลกันไหม
อะไรก็ได้
ยังไงก็ต้องเตะ ลุงเขาบอกให้เรามาซ้อม ส่วนมึงอ่ะ ต้องซ้อมหรือไม่ซ้อมอีคิวได้ชุดไหม
เอาต้นมานี่เอาต้นมานี่
ไม่
อ้าวไม่อีคิวมันเป็นฝ่ายจัดการ
มานี่ มาขี่หลังพี่อย่างนี้
ฝ่ายจัดการ
ขี่หลังพี่
ใช่
ไม่ลืมเอาให้
อันปันอันปัน
ไม่เชิงอีคิวมันบอกอีคิวมันจะเป็นไอ้นั่น
ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต
จะเป็นผู้ช่วย
เนี่ยพี่ซื้อเลยเนี่ย
เออลืมมาให้
ไอ้น็อตดู
ไฟแช็ก
ไอ้น็อตดู
เฮ้ยเฮ้ยคิมิเนะ
กูอยากซื้อบัตรให้ดูเดือ
คิมิเนะครับเค้ก
เพราะดูมีตังค์แค่ 50
โอ้ แนว แนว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  แนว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 
ตอนแรกมี 300 กว่า
โอ้
ไอ้เหี้ย
ถ้าทุกผมคิดว่าพี่ต้องตายอีกแน่เลยด่านฟิกเกอร์ผมเชื่อพี่ต้องเล่นอีกสัก10 รอบมั้งกว่าจะผ่าน
ไม่อ่ะ พี่ต้องชินเหรอ
ผมเชื่ออย่างนั้นเลย ใช่พี่ต้องชินกับอีกนั่น
คือพี่ยังงงอยู่เลยมันเห็นว่าพี่อยู่ตรงนั้นได้ไงคือเดี๋ยวพี่
เพราะว่า
พี่อยู่ใกล้มันมากเกินไป
รู้แล้ว ไม่มึงยืนแล้วมันได้ยินเสียงตอนมึงยืน
ง่าย
โอ้ย
แล้วมึงก้มลงใช่ไหมมึงก็ได้ยินเสียงก้มอีกรอบนึงแล้วก็มาหากูแล้วกูก็อยู่ใกล้มันด้วยเพราะตอนกูหลบอยู่หลังตู้
ว่ะ เอ๊ะแต่ตอนที่ผมเล่นปกติมันไม่มาทางนั้นนะ ผมจำได้เล่นกับคนอื่นมันไม่มาเลยพอเซิร์ฟวีมันมา
กูจะขี้แตกเหมือนตอนกูเล่นแกนนี่เมื่อก่อนเหรอ
ไปกับพี่
ไอ้เชี่ยอัมบิช
ไอ้เหี้ยอัมปิดประตูสี่
เขา ออกตู้ออกตู้เข้าตู้ออกตู้เข้าตู้ เขาออกตู้แล้วก็เข้าใหม่
ได้
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ออกตู้แล้วเข้าใหม่
ไอสัตว์เจอตั้งแต่ประตูสี่
ออกตู้แล้วเข้าใหม่
พอแล้วมั้ง
โอเคแล้วรอดแล้ว
ไอสัตว์กูเราตกใจกับมึง
ใช่มันต้องถูก
กูไปเล่นทอมมี่ต่อเลยไอ้สัส
เป็นไงดอจ้องจะเล่นคุณ
ไอ้เหี้ยอะไรใช่ไหมสี่ปุ๊บมาเลย
ไม่ใช่ประตู4เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนมัน
ประตูสี่
ประตู8มันมาตรงประตู6อ่ะพี่
กูตกน้ำ
มันเกินไปมันมาตรงประตู6อ่ะ
เก็บตอนที่พี่เจอรอบแรกคือพี่เจอประตู11
อ๋อเหรอ
ไอ้กูตาย
อีคิวไม่พาเจอ
เฮ้ยไฟแช็กเยี่ยม
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะพี่อยากไปเล่นเกมอื่น
เอ้าไหนบอกว่าจะเล่นกับกูอ่ะ
พี่ไม่อยากแล้วอ่ะพี่ตกใจได้แล้วพี่ไม่อยากผ่านดับกระโยกแล้ว
พี่ต้องผ่านเว้ยพี่พูดไปแล้ว
แล้วถ้าพี่เจอด่านไอ้ฟิกเกอร์ตอนด่าน50
กูเล่นเป็นเหรอให้มึงผ่อนคลาย
เอ้ามันก็เจอตอนด่าน50อยู่แล้วไม่ใช่เหรอฟิกเกอร์
ถ้าเจอตอน51อ่ะ
แย่
เติมไหมพี่
ชีวิต
มีวุ้นด้วย
เอ้ยแน่ใจเหรอ
ยังไม่เปิดนะ
แน่นะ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 
ใหญ่
เมื่อคุณติดบั๊กก็ประมาณนี้ เชี่ยผมเจออายว่ะ ผมเจออันอายว่ะก็คือไม่มีตาก็คือไม่มีตัวอายนั่นแหละ เร็ววัยรุ่น
แล้วก็เปิดของมึงก็คงของกู
ไปจัดเรียงลูกกันทาส พี่บอกว่ามึงเรียกกูว่าอะไรนะ
เออเรียกพี่ได้ว่าเรียกหิน
อะไรของแม่ง เอ้ยไม่ดีเลยพี่ไม่ดีเลย
เฮ้ยใส่น้อยจังวะ
ไปหากุญแจวัยรุ่น
ให้แค่นิดเดียว
วัยรุ่น HD
อีบ๊อบกันเขย่าเขย่า
วัยรุ่น
เป็นอะไร
ขวดแข็งอะ
ขวดแข็งเลยเหรอ
Enjoy
Enjoy ครับผมปัง จำลองการตบหน้า
เฮ้ยอย่าไปกดซื้อ
ตายอย่างกัน
มึงก็รอให้แต่กู
พอแล้วพอแล้วกูขอตีคนเดียว
เขาเรียกว่าจำลองการตบหน้าเว้ยตบหน้า simulator
ไม่ใช่นี่มันเกมของนี่ไอ้สัส
ตบดีนักเรียกว่าตบหน้า simulator
โตขึ้นผมจะย้ายบ้าน
ฮะ
ไปตรงนั้น
ฮะเดี๋ยว
บ้านล้างไงดูมันมีระเบียงเหมือนพี่เลย ผมจะใช้ส่วนชีวิตส่วนใหญ่อยู่ตรงระเบียง
นี่ ไปทุกคน
พี่ขอตัวนี้
มึงเชิญเลย
แอมบูท
โอ้
อาจารย์มันเป็นเห็นแมวเต้นอยู่เฉย
แอมบูทพอง มึงคิดว่ากูโง่ขนาดจนรู้ว่าไอเสียงแบบนี้มันจะ ambush เหรอไงวะ ambush มันต้องสีเขียวเว้ยไอนี่มันไม่ใช่ไอเขียว
ฉี่หรือว่าไอ้ทอมมี่
มันสีฟ้า
มันจะมีข้างล่างไว้เพื่ออะไรโดยที่ประตูทางออกอยู่ตรงนี้
เอามาไว้หลอกคนโง่อย่างมึงไง
เอาไอ้นี่
เออใช่
กูอาบน้ำ
พี่คิว
พี่ผมเคยโดนสคีตเล่นด้วยนะเพราะ
พี่มองไม่เห็น
ฮะ โอ้โห
คนอยากจะใช้สบู่ลีน่าจังใช่ไหม
มาแล้วนี่ห้อง นี่ซาบูลีน่าจัง
โอ้ยประตูก็อยู่ข้างล่าง
ล้างแล้วโอ้
ลีน่าตัว
เอา
โหมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง
เฮียเนี่ย
นี่ดู
ฮะ
ผมมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง
มาเร็ววัยรุ่น
นี่หา
เอ้ยเมื่อกี้
วัยรุ่นทำ
เลย
เกือบเกิดออกแล้วนะ
อปก ไอ้
ไม่ไม่ไม่จะดึงกูไอ้ไททันโอ้ย
เร็ว โอ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ยจะดึงเลย
เอ้ยพี่เอามือออก
เล่นกันหน่อยเรา โอ้ยกูกระสุน
ไม่มีอะไร
เสียง SCP 682ว่ะสงสัยมันมาอยู่อาศัยที่โรงแรมนี้
ไม่มีหางด้วยเหรอฮะอย่างนี้อย่างนี้
เอาล่ะ let's go
ตัวสูง
แอมบูธ
แอมบูธ
ตบหัว
ใช่ มันคือแอมบูธว่ะ
ให้มันขี่ไปเลย
โว้มันไม่มี
จะเกิดอะไรขึ้นนะตัวสีดำมันย้อนกลับมาอีกรอบ
ไป มันมีโอกาสแค่ 0.0.0.0.001%
เพราะเป็นการตั้งสันนิษฐาน เดี๋ยวคิวหากุญแจดีเยอะ
เอาเจ้ตัวยาวมา
ผมเจอแล้วพี่
มึงกินนี่ไป
ดีมากไอ้หนู
อ้าว
ถ้าพี่ตายดัด50พี่จะไม่เล่นแล้วนะ
โอ้พี่ก็แอบในตู้ดิ
และส่วนมือจะจบทันที
โอ้แม่
คนไทยบินได้
ขอไฟแช็ก
เอาไปเลย
7 ขวบแล้วไอ้นี่
ผมว่าพี่ตายห้อง50แน่ พี่มันมีที่หนึ่งพี่
เฮ้ย ได้ของอย่างเลย
เอ้านี่ไงถ้าผมใช้พี่ถ้าผมใช้ไฟแช็กอะมันจะมีแค่ล็อกมันจะได้
โอ้ย
lockpick มันจะมีโอกาสได้ lockpick ถ้าผมใช้ไฟแช็ก
เฮ้ย
ไม่ไฟแค่กระพริบหลอก
นี่พี่เป็นคิริโตะใน ROV แล้ว
อ่ะไปกินข้าวไป
นี่ไงผมว่าแล้ว ไอ้ลูกตาหน้าโง่
แอมพูดเหรอ
มึงอยากกินข้าวใช่ไหมมึงหิวข้าวใช่ไหมโอเคมึงไปกินเลย
เฮ้ย เมื่อกี้ลูกตามมาข้างหน้าพี่เลยสีแดงๆ
เออมันเป็นบั๊กพี่ผมก็เคยเจอ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
มึงกินอันนี้ได้เปล่าเพื่อนมึงกินหนูได้เปล่า
เฮ้ย เออเว้ยไปกันพี่
เอาไอ้หน้าหมา
ได้เวลาวิ่งละคันไม้คันมืออยากวอแหวนว่ะ
เฮ้ยอยากซ่อนในตู้อะ
ถ้ามึงซ่อนในตู้มึงก็โดนลากออกมาแล้วก็โดนฆ่าตาย
เหรอ
ผมเคยเห็นใน YouTube แล้ว เดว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 พี่ผมเคยโลภด้วยนะ รู้ไหมผมโลภอะไรผมอ่ะคนตู้ตอนที่วิ่งหนีตอนที่วิ่งหนีซีเลยพี่
ไอ้สัส ซ้ายขวาอ๋ออีคิวบอกด้วยว่า
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยไม่ขวาขวาขวาแล้วก็ห้องต่อไป ห้องต่อไปก็ขวาเหมือนเดิม
ไอ้สัตว์กูจะไม่ทำตรงนี้นี่แหละอีคิวแม่งหลอกกู
ไอ้มึงที่
น่ะ
เอา
คิวแม่งหลอกกูบอกซ้ายขวาซ้ายขวาขวา
ลาก่อนรอบไปนี้กูไปละ
อีคิวแม่งหลอกพี่อีกแล้วอ่ะ อีคิวบอกว่าซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
โอ้ ไม่ผมงงกับซ้ายขวา ไปพวกเราตายพวกเราก็ได้เหมือนกัน
โอเค แค่เนี้ย
รอเลย
ขนาดมึงป .6 แล้วนะมึงยังไม่
ความตันต่อแล้ว
บ๊ายบายวัยรุ่น
รู้จักซ้ายขวาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไลฟ์สุดจบ
พบกันใหม่ ในวันต่อไป
มาใครจะฆ่ากู
พี่
มา
พี่นอตจากการบัน
มา